ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ แล้วก็เป็นตอนที่2นะครับที่พระอาจารย์อนิลได้สนทนาธรรมกับองค์ดาไลลามะ แล้วก็มีพระภิกษุฆราวาสชาวไทยไปร่วมงานนี้กันมากมาย ครับ องค์ดาไลลามะท่านบอกว่าแม้จะเป็นพระโพธิสัตว์ก็ต้องปฏิบัติเพื่อให้บรรลุอรหันต์แล้วก็ถึงนิพพาน
นิพพาน เจน
เช่นเดียวกัน
เจนพาน
ซึ่งเขาก็จะเถียงว่าเขาก็จะไปนิพพานไงล่ะ
ครับ
แต่ไปนิพพานแต่วิธีการ
ครับ
อย่าง ถ้าตามที่ศึกษามาก็คือ อรหัตไม่ใช่ final goal ที่ตั้งใจ
ครับ
คือต้องเป็นพระโพธิสัตว์แล้วก็ช่วยคนให้พ้นไปก่อนทีนี้ตรงนี้อาจจะเป็นที่มาของ ที่ว่า
ครับหนึ่งจุดหมายหลายหนทางนะ
หนึ่งจุดหมายอะไรเนี่ยหลายหนทางอะไรเนี่ยนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นฟังจากที่พระอาจารย์ท่านได้ชี้แจงแล้วก็
ครับ
สบายใจว่า ก็ไม่ได้ค้านกับคัมภีร์ในทางที่เราศึกษามาว่า
ครับ
ยังไงก็ตามก็ต้องเป็นทางนี้แหละทางเดียวที่จะ
ครับ
กระโดดปุ้งไป
อืม
เข้าอีก กำมังหนึ่งสำหรับภาษาพี่นะคะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแต่อย่างที่บอกว่าน่าเสียดายถ้าเกิดเจตนารมณ์ของท่านไม่ได้สานต่อ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนและ
อืม ครับ
ต้องใช้เวลามากในการ ศึกษาเพราะการศึกษาคัมภีร์โบราณโดยคนละภาษาแล้วจะเอามาทำให้มันเป็นความใกล้เคียงกันในการแปล แล้วตีความด้วยเพราะพระพุทธศาสนาไม่ได้แปลเฉยๆมันแปลด้วยตีความด้วยว่าตรงกับพระพุทธพจน์ไม่ตรงตรงไหนตรงตรงไหน
ครับ
น่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างลำบากแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ครับ
ค่ะ
มีการถกประเด็นนี้กันต่อไหมครับพระอาจารย์ในวันนั้นว่า
ที่เมื่อกี้พระอาจารย์
ก็มีเหมือนกันก็
ครับ
ทางโดยหน้าที่ของฝ่ายคณะสงฆ์ไทยหรือว่าฝ่ายนักวิชาการวิทยากรไทย ปกตินี่ทำหน้าที่ถามเป็นส่วนใหญ่
ครับ
โดยท่านดาไลลามะเป็นผู้ตอบ แต่มีหลายประเด็นเหมือนกันที่ดาไลลามะท่านอาจจะมีเข้าพระทัยที่ผิดๆในแง่ของคำสอนทางพุทธศาสนาหรือว่าในเฉพาะของประเทศไทยเอง ซึ่งก็มี ซึ่งมีโอกาสที่จะได้แก้ไขใน ความเข้าพระทัยที่ผิดๆอยู่เหมือนกันอยู่หลายประเด็น
ครับ
ซึ่งในอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่ออกมาเป็นประเด็นหนึ่งที่เราตั้งไว้ก็คือ ในฐานะที่เป็นพุทธศาสนาเนี่ยเราอยู่ในโลก ปัญหาโลกมันมากมายเหลือเกินแต่นี้พุทธศาสนาเนี่ยเราจะช่วย แบ่งเบาภาระหรือว่าช่วยสอนช่วยแก้ไขปัญหา อะไรได้บ้างล่ะนั่นก็คืออีกประเด็นหนึ่งที่ ถกเถียงกันหรือเสวนากันในประเด็นนี้ ซึ่งในประเด็นนี้องค์ดาไลลามะท่านก็ปรารภถึงว่า โลกปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่า โลกที่มันค่อนข้างที่จะเห็นความทุกข์มันง่าย มี global warming มีสงครามพระองค์ก็นึกถึงพูดถึงสงครามว่าตั้งแต่ท่านเด็กๆมามันผ่านสงครามมาเท่าไหร่แล้ว
อืม
แต่ว่าเนี่ยสงครามมาแต่ละกี่ครั้งกี่ครั้งเกิดสันติภาพไหมก็ไม่เห็นเกิดสักที เนี่ยกี่สงครามโลกกี่ครั้งแล้ว พระองค์ก็พูดถึงในแง่ของว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
มากมายปัญหามากมาย ปัญหาทางเศรษฐกิจปัญหาทางเนี่ยการแบ่งแย่งดินแดนปัญหาสารพัดพวกนี้ เพราะว่าในฐานที่เป็นพุทธศาสนาทำยังไง แต่พระองค์ ก็รับสั่งว่าการที่จะทำให้โลกมันวุ่นวายอยู่นี้ และก็วิธีการแก้ มีอยู่ทางเดียว พระองค์บอกว่าทางนั้นก็คือให้การศึกษาที่ถูกต้อง
อืม
พระองค์ไปเน้นที่การศึกษา ต้องให้การศึกษาในเชิงพุทธศาสนา แต่ว่า ปัญหาของการที่จะ <coughs> นำเสนอพุทธศาสนาในเชิง การศึกษามันมีข้อจำกัดอยู่ เพราะว่าผู้ที่ไม่นับถือศาสนาพุทธ ก็ไม่อยากที่จะรับข้อเสนอดีๆเหล่านี้
ครับ
พระองค์ก็เลยพยายามที่จะนำเสนอว่าคำสอนดีๆของเรานี่แหละ แต่อาจจะต้องนำเสนอในฉากเวทีโลก เพื่อที่จะแก้ปัญหาโลกก็คือในเชิงของระบบศาสตร์ก็คือเป็นองค์ความรู้เป็นการศึกษาไป ซึ่งพระองค์ใช้คำว่าให้มันเป็น secular morality หรือว่า secular ethics โดยไม่เอาศาสนาไปเกี่ยวข้อง เรารู้อยู่แก่ใจของเราว่ามันเป็นพุทธศาสนา แต่ว่าแทนที่จะไป
ครับ
ทาสีว่านั่นนี่คือสีเหลืองพุทธศาสนานะให้เป็นสีขาวซะแต่คำสอนเหมือนกัน
อืม
ก็ทุกคนในโลกนี้ก็จะมีประโยชน์ในการที่จะใช้พระองค์ก็นำเสนอว่าการศึกษานี่แหละเป็นหนทางที่จะแก้ไข
ครับ ครับ
แต่ จะให้เป็นรูปธรรมอย่างไร นั่นก็คือเป็นสิ่งที่จะต้องมาคุยกันในรายละเอียดว่า
ค่ะ
เราจะสร้างโครงการโปรเจกต์หรือจะทำยังไงที่จะให้มันมา แต่ว่าโดยวิสัยทัศน์ของพระองค์เอง ทรงเล็งเห็นว่าการศึกษานั่นแหละคือปัญหาสำคัญ
ครับ
แต่เนี้ยการศึกษานั้นจะทำให้เป็นรูปธรรมยังไง ก็คงจะต้องมาคุยกันในรายละเอียด ในรูปแบบอื่น ๆ ที่ต่อไป
อืม
อีกประเด็นหนึ่งที่พระองค์รับสั่งในการประชุมเที่ยวนี้ก็คือว่า ตอนนี้เมื่อเราเสวนาจัดเสวนาเที่ยวนี้เพื่อที่จะให้มันเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ หรือว่าต่อยอดปณิธานที่ผู้นำ ทั้ง ฝ่ายทิเบตและฝ่ายไทยนี่ตั้งปณิธานไว้ เราจะต่อ จับ hold hand กันยังไง เราจะเชื่อมตรงนี้กันอย่างไร
ครับ
ในซึ่งประเด็นตรงนี้ก็ทุกฝ่ายก็เห็นด้วยว่ามันจำเป็นอย่างยิ่งนะสำหรับโลกปัจจุบันนี้เราจะต้องมาจับมือกันแล้วล่ะ
เจ้าค่ะ
เพื่อที่จะมาเนี่ยเพื่อที่จะให้ join the heart join the hand กันแล้วล่ะ แต่นี้ ปัญหาที่อาตมา raise เข้ามาใน เสวนาครั้งหนึ่งก็ใช่ แต่นี้โดย heart เนี่ยโดยหลักการต่างคนต่างเราก็ยอมรับในระดับหนึ่งแล้วว่า เรามีจุดหมายอันเดียวเราเป็นชาวพุทธเหมือนกัน แต่เนี้ยในแง่ของ join hand เนี่ยแน่นอนถ้าเรามาเนี่ย ถ่ายรูปเนี่ยทุกคนก็ยินดีที่จะจับมือกันเนี่ยนักการเมืองทุกประเทศก็ทำกันอยู่เนี่ยคงไม่ยากอะไร
ครับ
แต่ว่าจะให้เป็นรูปธรรมอย่างไรอันนี้ก็คือปัญหาที่ทำให้เวทีสนทนานี้เวทีไดอะล็อกนี้ก็เป็นทำให้เกิดความ ซีเรียสขึ้นมาเหมือนกันว่าเราจะทำอย่างไร
เห็น พอเห็นทางบ้างไหมครับในการคุยกันสอง
ตอนนี้การทางตรงนั้นในภายในแค่ประชุม2วันนั้นก็คงจะมันจะยังไม่เห็นชัดเจนมันลางๆอยู่ตอนนี้
ฮะ ครับ อืม
ลางๆอยู่
ฮะ
อาจจะมองเห็นแค่ภาพวาดอยู่ตอนนี้
ครับ
ก็จะให้เป็นเส้นทางที่แท้จริงนั้นก็คงจะต้องทำงานร่วมกันต่อไป
ครับ
และก็อีกประเด็นหนึ่งที่น่าคิดเมื่อกี้ได้คุณไก่พูดถึงเรื่องของเรื่องภิกษุณีเอง
เจ้าค่ะ
อันนี้ก็อันหนึ่งที่ท่านดาไลลามะพูดถึงเหมือนกันว่า ท่านไม่เห็นด้วยเลยในเรื่องของภิกษุณีเพราะว่าในทิเบตในของมูลสรวาสติวาทท่านก็ให้อำนาจในเรื่องของการบวชภิกษุณีไว้กับภิกษุณีไม่ใช่ให้กับพระ
ครับ
เพราะฉะนั้นใครจะในโลกนี้ใครจะมาขอร้องมีภิกษุณีพวกฝรั่งอะไรได้มาบอกว่าพยายามรณรงค์บอกว่าท่านดาไลลามะเนี่ย มีอำนาจสูงขนาดนี้ทำไมท่านไม่ยอมบอกว่า ท่านก็รับสั่งว่าท่านไม่มีอำนาจท่านทำท่าอย่างนี้เลยท่านดาไลลามะไม่มีอำนาจที่จะให้บวชภิกษุณี
ครับ
เจ้าค่ะ
ดาไลลามะไม่ใช่พุทธเจ้า
นี่
เพราะฉะนั้นท่านก็ไม่เห็นด้วยท่านไม่มีอำนาจท่านเห็นใจ
แต่ไม่ได้
แต่
ครับ
เห็น
ว่าการที่จะเรามาแก้ไขตัวนี้ มาแก้ไขโดยใช้อำนาจที่ตัวเองไม่มีแก้กับเราใช้อำนาจที่เรามีมาแก้ไขไม่ดีกว่าเลย
อืม
พระองค์ก็เห็นว่าใช่ ผู้หญิงและผู้ชายโดยในของพุทธศาสนาในเรื่องของศักยภาพมีเท่ากันเราไม่มีปัญหา แต่ในเรื่องของภิกษุณีนั้นพระองค์เห็นว่า มันเมื่อเราไม่มีอำนาจนี้จะทำยังไงก็ให้โอกาสที่จะให้เขามีการศึกษาซึ่งทางฝ่ายทิเบตท่านสมัยก่อนเขาก็เรียกว่าอันนี้เขาก็ไม่มีเขาก็แค่แม่ชีแต่นี้ท่านดาไลลามะบอกว่าท่านได้เปิดโอกาสเมื่อเร็วๆนี้เองให้ฝ่ายแม่ชีของฝ่ายทิเบตนั้นสามารถที่จะศึกษาพุทธศาสนาถึงระดับเกเชก็คือระดับด็อกเตอร์ได้แล้ว
ครับ
ซึ่งในประเด็นตรงนี้ กาตบาก็ได้ ชี้แจงให้กับท่านดาไลลามะทราบว่าฝ่ายเถรวาททำมานานแล้ว ในประเทศไทยเองนั้นน่ะแม่ชีเองสามารถจะเรียนปริญญาเก้าได้
ครับ
แม่ชีเองสามารถจะเรียนในมหาลัยสงฆ์จนถึงปริญญาเอกได้ ตั้งแต่มหาลัยก่อตั้งขึ้นมามันก็ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
ในซึ่งตรงนี้เราก็ทำอยู่แต่ภิกษุณีพระองค์ก็เห็นว่ามันยังไม่มีทางออกโดยในแง่ของ
อืม
ทิเบตเหมือนกันซึ่งท่านก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากนักวิชาการต่างประเทศต่างชาติหรืออะไรต่ออะไรเยอะแต่ท่านก็บอกว่าก็เขาอยากวิจารณ์ก็วิจารณ์ไปแต่ว่าเมื่อดาไลลามะเองไม่มีอำนาจที่จะทำอะไรเนี่ยดาไลลามะไม่ใช่พุทธเจ้า
ครับ ครับ
พระองค์ก็รับสั่งอยู่ตรงนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นในหลายๆประเด็นที่บางครั้งเนี่ยคนไทยอาจจะไม่เข้าใจผิดกันอยู่แต่พระองค์ก็ชี้แจงให้เห็นว่าสิ่งที่เราเข้าใจผิดกันนั้นเพราะว่ามันเกิดจาก
ครับ อืม
การที่เราไม่มีการสื่อสารกัน
ครับ
แล้วก็ไปอาศัยหนังสือหนังหาที่
ฝรั่งเขียน
ฝรั่งเขียน <laughs> มันก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยมีช่องว่าง
ครับ
ระหว่างคนมันมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ทำให้ไม่ใช่เฉพาะคนระหว่างในแง่ของการความเชื่อถือนับถือทั้งนี้ศาสนาเท่านั้นแม้แต่ทำให้ คนเราเนี่ยมีปัญหากันในสังคมมากขึ้นก็เพราะว่าช่องว่างทางสังคมเหมือนกัน
ครับ
เช่นดังนั้นในฐานะที่เป็นเราชาวพุทธ ฝ่ายทิเบตหรือว่าฝ่ายเถรวาทเองนั้นตอนนี้เราจะมาบอกว่าทิเบตทำเพื่อทิเบต เถรวาทไทยเนี่ยทำเพื่อคนไทยนี่ไม่พอแล้ว
อืม
เราต้องมาร่วมมือร่วมใจกัน
ครับ
เพื่อที่จะหาทางแก้ที่ตอนนี้ทำทางตัน และก็ทุกคนก็พยายามที่จะมองหาว่าในฐานะที่เราเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ
อืม
เราจะทำอย่างไร
ครับ
และสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่เราน่าจะทำงานกันคุยกันในรายละเอียดเพื่อความเกิดความเข้าใจที่ชัดเจนมีการศึกษาคัมภีร์ที่ละเอียดมากขึ้นให้ฝ่ายทิเบตมาศึกษาภาษาบาลี มากขึ้นให้ฝ่ายเถรวาทเนี่ยไปเปรียบเทียบศึกษาพระสูตรทางสันสกฤตที่เขามีอยู่บ้างมันจะได้ทำให้ความเข้าใจที่เราอาจจะมีอยู่ช่องว่างตรงนี้ช่องว่างมันแคบลง
ครับ แคบลง
พอช่องว่างนั้นแคบลงการทำงานร่วมกันเพื่อสันติสุขของโลก มันก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ยาก
เกินไปนัก
ไม่ยากเกินไปที่สามารถที่จะเข้าถึงได้
ครับ ครับ
แล้วก็อันนี้ก็คือสิ่งที่น่า มาเป็นผลงานของการสืบสานปณิธานของสมเด็จสังฆราช ของอาจารย์พุทธทาสและองค์ดาไลลามะในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ไทยซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนชาวไทยที่เราเป็นลูกศิษย์ลูกหาก็น่าจะเดินตามและก็จะอย่างที่คุณไก่บอกก็คือหาวิธีต่อยอดให้เป็นรูปธรรมให้ชัดเจนมากขึ้น
ครับผมก็นี่คือเนื้อหาจริงๆบางส่วนเท่านั้นนะครับของ2วันที่พระอาจารย์ได้สนทนาธรรมกับองค์ดาไลลามะแล้วก็เวลาของเราในวันนี้ก็หมดลงตรงนี้พอดีพี่ไก่มีอะไรที่
หมดจริงๆ
ใช่ครับ
ก็ทิ้งไว้นะคะทิ้งไว้ให้ท่านผู้ชมว่าอยากให้ พยายามสนใจแล้วก็ศึกษา ศาสนาของตัวเองให้ชัดเจนยิ่งขึ้นมีครูบาอาจารย์
ครับ
อย่างยกตัวอย่างอย่างท่านพระอาจารย์เนี่ยมาย่อยให้เราฟังเนี่ยก็ดีกว่าจะไปเดินอ้อมอยู่แล้วก็พยายามหาพระพุทธศาสนาแล้วก็หาไม่เจอ
ครับ ครับ
ถ้าเราเข้าใจที่มาที่ไปแล้วพยายามจับประเด็นให้ได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเข้าใจตัวเราเองมากขึ้นเข้าใจโลกรอบตัวโลกภายนอกมากขึ้นชีวิตที่อยู่ต่อไปในฐานะคนพุทธก็จะเป็นชีวิตที่สว่างได้ง่ายขึ้นแทนที่เราจะหลับตาเชื่อในสิ่งที่เรารับรู้ได้ง่ายๆโดยที่เราไม่ทำอะไรกันเลยค่ะ
ครับ ครับผมวันนี้ต้องกราบนมัสการพระอาจารย์พระดร.นิวครับ
ก็อำนวยพร
ครับและสวัสดีคุณไก่นะครับ
สวัสดีท่านผู้ชม
ลาไปพร้อมกันตรงนี้ครับหมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ